อาหารเวียดนามมื้อแรกนะครับ
เลิศ เลิศ
อืม อ่ะ
เนี่ย เนี่ย
เอา เอาอะไรมา
เนี่ย
อื
ได้พี่น้อง
อืม
เป็นยังไง
อร่อย ก็คือแปลก
อืม
คุณมานั่งเลยคุณมานั่งกินเลย
ๆเป็น feel แบบ เหมือนกิน ไข่ทอด
ไข่ทอด โอเคไข่ทอดนั่นแหละ
ไม่มันก็หลาย feel อ่ะแบบ แหนมเนือง
แต่มีข้าวผัดนะข้าวผัดก็มีนะนี่
ใช่เป็น feel แหนมเนือง
ข้าวผัดเลิศอยู่
แล้วหมูใส่ยังไงอ่ะ
บื้ออาหารมื้อแรก เมแทม ข้าวผัดจานนี้สิพ่ออยู่บ่
พอ นี่แน่ สีอ่อน
คือบางเถอะ
จะว่ากินตีหน่อยกับซิถาด
แค่นี้เองจะพอทำไมสิ อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกนะครับผม
เอาไม่ผู้อื่นบอก
ครับป้าดพยาบาลแล้วหิวเขาแล้ว
มันไม่ใช่อะไรที่กิน
ข้าวผัด อันนี้คืออะไรครับ
เรียกอะไรคะ
ข้าวหนมเบื้องหยวนครับ
อ๋อโอเค
ขนมเบื้องหยวน
อะไรไม่รู้
แซวภาษาเวียดนามเป็นแซว
อ๋อ
งัดเขางัดงัด อันนี้พูดละจานเลยดินี่พูดละจาน
อุ้ย
ดูที่คำเนี่ย
โอ้
โอ้แล้วบอกมาใส่หมูก่อนแล้ว
นี่มีข้าวผัดด้วยนะ
อันนี้หมูน้องเว้ยแล้วมาใส่หมูก่อน
ยูริ กินเป็นปะนี่
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นก็ต้องเป็นแล้วครับตอนนี้
โอ้ยหิว
แม่
แต่ว่าพี่ข้าวผัดเด้ ลองกินเบิ่งว่าที่คือบ้านเฮาบ่
นั่นมีอีกรสชาตินึงเนี่ย
นั่นล่ะข้าวผัดที่กันล่ะ
อ๋อทำหมูเส้นแบบคิวดี
ปาดดูตัวนี้ตัวนี้ดูอบอุ่นดีนะ ตัวนี้ดูอบอุ่นดีนะฮะ
บาสอบอุ่นแห้งฟุ้งจนเห็นหอดผู้ดัง
เป็นไงครับอาหารเวียดนามมื้อแรกครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อันนี้โต๊ะพี่แดนนะครับโต๊ะพี่แดน
อันนี้อร่อยมากที่พี่เขากำลังทำให้ครับ
เอามันคืออะไรนี่
ก็คือ
ปิ้งหมู
หมูพันไม้ไผ่หรือเปล่า
อ๋อนึกว่าหมูปิ้ง
หมูแดง
หมูเด้ง
หมูแดง
หมูเด้งถ่ายคลิปอยู่ นะครับ อันนี้เป็นตัวพี่แดนเซอร์กับพี่เจนี่แล้วก็เอ้า นักร้องไม่หมดอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
แดนเซอร์คนใหม่ครับ
คือใส่ขึ้นกันเนี่ย นี่ครับเป็นอาหารเวียดนามมื้อแรกของ ชาวคณะเราโตเกียวมิวสิกตั้งแต่มาเหยียบพื้นดินของประเทศเวียดนามนะครับ ครับผม อันเป็นไม้มันคืออะไรมันอร่อยไหมอ่ะ ชิมให้ดูหน่อยสิ มันเหมือนปิ้งหมูเลยอ่ะใช่ไหม อ๋อมันเป็นแหนมเหรอ
เดี๋ยวกำลังไอ้มึง แค่มัน
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นปิ้งหมู
เยี่ยมด่านที่มันขึ้นมาของมึงเนี่ย
อยู่ร้านข้าวเปียกเขาก็ทำแบบนี้เลยเป็นแป้ง
นะครับวิธีการกินสาธิตวิธีการกิน เขาจะสอน
อันนี้เมนูเช้าวันแรก
แมน
ของแอนนี่ทัวร์ เต็มตัวมากเลย
มันเต็มเลย
อันละคำเลยอ่ะ เนี่ย
หมุนหมุนหมุนเฮิบเฮิบ
คือมัน เห็ดมืออย่างนี้เลยชำนาญเหมือนเข้ากัน น้ำจิ้มร้อนๆ
เข้าใจแล้ว
น้ำจิ้มหรือยังต้องสั่งน้ำจิ้ม
แล้วนี่คืออะไร
น้ำจิ้มอันนี้
อ๋อ
น้ำจิ้มหลากหลายอ่ะ
อาตีเบิ้งกูจะเบิ้ง
เดี๋ยวบอสลองทำให้ดูก่อน
เอาผักลงกันเหรอ
เอาผักลงก่อน
เดี๋ยวนี้ครับ บอสจะทำให้ดูนะฮะ
เพราะเมื่อกี้ ชีก็เอาผักลงก่อนนะ แล้วก็ดึงออกกันมาวันนี้ดึงไหมหมุนออน เขาว่าโอเคเขาว่าโอเค
เวียดนาม
ฉันก็
เอาก็เวียดนามโดยตรงหรือเปล่า
อ๋อฉันก็เทเองสิลืม
ฉันชื่อกัน
ไม่อยากเข้าไป
กินได้ไหมอ่ะ
คุณเอกก็จะทำมาใคร
อันนี้โมมเลยเหรอครับอันนี้
เป็นหมดกว่า
ไปนะ
โอ้โหกินให้ดู
พี่แม็กซ์ดู
อร่อย เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มปิด EP ที่ 40 นะครับ อุ้ยนี่ ผู้โชคดีของเราก็กินอาหารเวียดนามด้วย อ๋อแต่ว่าไม่แซมนะแซบกับเพื่อน จริงเหรอ โอเคนะครับผมตากล้องขออนุญาตไปรับประทานอาหารกับเพื่อนก่อนนะครับผมก่อนที่แม่แซมจะกินหมด ทั้ง4โต๊ะ
ต้องคะนะ